หุยทำไมหนังผีเรื่องนี้มันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ยโหดูสิดูไปขนลุกไปเลยอะ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันเป็นยังไงแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ยพี่ฟิล์มทำอะไรเนี่ยตกใจหมดเลย
ดูได้อยู่
ก็ดูหนังผีที่ฟิล์มแล้วพี่ฟิล์มมาแห่อย่างเงี้ยโห
โอ้
ตกใจหมดเลยพี่ฟิล์มถ้าโทรศัพท์ตกน้ำไม่
โหไม่หรอกโทรศัพท์เรามันกันน้ำได้
หือ โหพี่ฟิล์มเล่นอะไรเนี่ยไม่เข้าเรื่องเลย
ไม่เชื่อลองดูไม่เชื่อลองดู
ไม่ต้องหรอกพี่ฟิล์มเล่นอะไรไม่เข้าเรื่องเลยเนี่ย
โอ้ยก็แกล้งโฟกัสก็สนุกดีก็เข้าเรื่องอยู่นะ
โอ้ย คนยิ่งกลัวผีอยู่
เฮ้ยโทษทีนะฟิล์มไม่กลัว
ไม่กลัวผีเหรอ หืมพี่ฟิล์มนะพี่ฟิล์มไม่กลัวผีใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูนะว่าคนที่ไม่กลัวผีอ่ะแล้วเจอผีจริงๆแล้วอ่ะ จะเป็นยังไงอยากรู้จริงๆเลยเนี่ย นี่นี่ดูหืมพี่ฟิล์ม
ฟิล์มไม่กลัวหรอกนะบอกไว้ก่อนแต่ความจริงก็กลัวอยู่นะทุกคนงั้นฟิล์มไปดีกว่าโชคดีกับการดูหนังผีนะจ๊ะ ไปดีกว่า โอ้ยวันนี้นะก็เป็นวันที่ดีแห่งหนึ่งเอ้ยแห่งหนึ่งคืออะไรวันที่ดีวันหนึ่งนะทุกคนเพราะว่านี่นะหกโมงครึ่งแล้วฟ้ายังไม่มืดเลยเนี่ยอากาศก็เย็นดีโอ้ย น้ำต้นไม้ชิวๆดีกว่าทุกคนอืม เฮ้ย อะไรจับขาเราอะ โฟกัสเหรอเอาคืน โอ้ยนี่มัน มือผีนี่ไอ้ อ้ามีแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้มีมือขาดเหรอ มาจับขาเรา ต้องไปนั่งสงบสติก่อน มือมาจากไหนเนี่ย จู่ๆมือมาจากไหนก็ไม่รู้ก็จับขาเราไม่ใช่แขน น่ากลัวมากเลย อย่าบอกนะว่า จะเป็นผีอะ ผีแน่เลยอะ น่ากลัวแท้ๆเลยเนี่ย เฮ้ย ใต้เตียงไม่ใช่ใต้โซฟา เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เอาถุงเท้าโอ๊ยโอ๊ยวิ่งแล้วทุกคนผีหลอกผีหลอกอยู่แล้ว โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยหลอกจนอึ่งจะแตกกันเนี่ย หน่อยแล้วกันโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยให้ตายเถอะโลกนี้ มีผีจริงเหรอเนี่ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ อยู่ในห้อง อย่าบอกนะว่า เอ้ยมือผี อ้าวอ้าวเดี๋ยวก่อนโอ๊ยทุกคนอ้าว เอ้ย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 อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว มันยอมไหม มึงจับอะไรมาเมื่อกี้ เฮ้ยโย่ เฮ้ยไป อืม อืม อืมอ้าวอ้าว ว้าว ไม่อยู่แล้วโคตรดุเลย โฟกัสอยู่ไหมเนี่ยโอ้ยอุ้ยในเวลาหน้าสิวหน้าขวานขนาดนี้โฟกัสไม่อยู่เป็นเพื่อนทำไงดีเนี่ยไปแอบเตียงโฟกัสแล้วกัน เฮ้ย นี่ก็นานแล้วนะ ผีนั่นยังไม่ออกมาเลยอะ แสดงว่า ผีไม่น่าจะเข้าห้องโฟกัสได้แน่เลยแต่ห้องเรานะมืดมืดผีน่าจะเข้ามา ฮ่า ค่อยลงไป ทุกคน จู่ๆผีก็มาจากไหนก็ไม่รู้อะ เรากลัวไปหมดเลยอะ มันจะเป็นอย่างนี้บ้านนี้อยู่ได้ไหมเนี่ยงั้นต้องบอกพ่อกับแม่ไว้ขายบ้านนี้ทิ้งซะแล้วไปอยู่ที่ใหม่เฮ้ยงั้นเพื่อนๆรอดูบ้านใหม่ของเราได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราจะซื้อบ้านใหม่กันราคาสามสิบแสนล้านหุย ตื่นเต้นจัดๆ ผีไม่น่ามาแล้วมั้ง ถ้าเกิดมานะต้องมาหน้าประตูผีอะ ตรงนี้ไม่น่ามาหรอก ปวดแขนปวดขา เฮ้ย อ้าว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 ผีดึงหัว อ้าวอ้าวอ้าวไปแล้วโอ้ยกลับห้องตัวเองดีกว่าอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เลยโอ้ยแล้วไปแล้ว
เป็นไงล่ะพี่ฟิล์มโดนเราแกล้งเต็มๆเลยไหนบอกไม่กลัวผีไงนี่นี่แค่มือเนี่ยทุกคนยังกรี๊ดขนาดนี้เลยโหนี่ฟิล์มเนี่ย ขี้โม้จริงๆเลยทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้แกแกล้งพี่ฟิล์มสำเร็จเราก็สบายใจแล้วแหละเอาละค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์เฮ้ยโคตรเจ๋งอะกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนแต่ถ้าคลิปหน้านะคะอยากให้โฟกัสเนี่ยมาแกล้งอะไรพี่ฟิล์มอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ มาบอกด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย